นี่เราไม่ได้เน้นสวยงามนะเราเน้นให้น้องบีมเขาเล่นสนุกได้บีบส่วนผสมของสลามลงไป
โอ้ปิดตาปิดตา ปิดตาปิดตาปิดตาแบมแอบแล้วแบมแอบแล้ว ปิดตาเร็วแบมแอบเร็วแบมแอบนับก่อนนับก่อนน้องไข่มุกนับก่อน
แอบที่ไหนอ่ะ
นับก่อนน้องนับก่อน
นับก็
นับก่อนนับก่อน
เอาที่ไหน
นับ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 
บีบดูสิ
นับก่อนนับก่อนนะ ปิดยังคะปิดยังคะ ปิดแล้วไปเลยนับก่อนดินับก่อน1 2 3 4อย่าหายใจไม่ออก5 6เดี๋ยวสิอันนี้ แบมแบมแอบแบมแอบเร็วจับแบมเร็วเร็วแบมแอบเร็ว แบมมีเสียงยังมีเสียงยังเร็วเร็ว อ้าวขี้โกงขี้โกงขี้โกงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาแบมแอบแบมแอบแบมแอบก่อน แอบแอบ อยู่ไหนแบมอยู่ไหน แบมอยู่ไหนข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน แบมอยู่ไหนเร็ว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  แบมอยู่ไหน แบมอยู่ไหนเรียกสิแบมอยู่ไหนถามสิ
อันนี้เอง
อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยเจอยังเจอยังเจอแล้วแบมเป็นมั่ง เดี๋ยวไข่มุกแอบ ไข่มุกแอบ เร็ว แบมถามที่มุกอยู่ไหน
ไหน ปู
โป้งเจอยังเจอยัง
แล้ว
เจอยังเจอยังไข่มุกเป็น
ไอเป็น
ตาไข่มุกมั่งไข่มุกมั่ง
ดูใบ
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบเดี๋ยว
ก่อน หาใบก่อน
หาบายไปหาบอยเร็วไป เปิดตูเปิดตูไปเล่นข้างนอกเล่นข้างนอกเล่นข้างนอกกัน
ไม่ ไม่
เล่นข้างนอกกัน
ไม่